Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
เขาไม่ให้ น้องเฌอเบ็ททำอ่ะออมเล็ต พ่อเอ็ม เขาให้ทำตั้งแต่กี่ขวบขึ้นไป
ใช่เขาไม่ให้เด็กทำ
5 ขวบแล้วนะ
อะไรนะ
โอเคโอเค
เขาไม่ให้เด็กทำเขาให้ออมเล็ตเขาให้จะไปกี่ขวบนะลูก เขาบอกว่าไม่ให้5 ขวบทำ เขาบอกต้อง 6 ขวบ 6 ขวบขึ้นไป
เขาบอกว่า5 ขวบ 7 ขวบแบบ
จะไปดูพี่ออมเล็ตทำได้ไหม
นั่งดูได้ไหม
เดี๋ยวเราจะพาออมเล็ตไปทำงานฝีมือนะครับเขาเรียกว่าเป็นแบบเวิร์กช็อปเกี่ยวกับพวก มันจะเป็นโห
ต้นไม้
ลแก้วนะน้องๆเพื่อนๆแล้วข้างในมันก็เป็นเหมือนป่าเป็นแบบมอสเป็นแบบอะไรให้เราไปแต่ง จริงๆทำได้นะแต่เสียตังค์เยอะ ให้เฌอเบ็ทดูไปก่อนนะครับ เฌอเบ็ทไปลูกไปดูพี่ออมเล็ตทำกัน
เสียใจเสียใจ
เร็ว เราไปทำกันนะเดี๋ยวรอให้ทางร้านเขาว่างแต่ว่าคิวเยอะ
ออมเล็ต แม่อุ๊ไม่พาไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
พอออมเล็ตกับเฌอเบ็ทดื้อ นั่งเรียบยืนเดินเรียบร้อยทำไง งั้นกุลสตรีทำไง แค่นี้เองเหรอ ไม่เรียบร้อยเหมือนเดิม แต่เฌอเบ็ทอะทำไม่ได้นะ เฌอเบ็ทยืนเฝ้าพี่ออมเล็ตได้ไหม โอเค เก่งมาก
อะไรอยากทำเหรอ ทำไม่ได้ยังเด็กอยู่ เขาบอกว่าเนี่ยไม่ให้หาเด็กทำ พูดไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
ไปที่อื่นกับพ่อเอ็มไหม
ออมเล็ตมานั่งก่อนเดี๋ยวเขาสอน เดี๋ยวพี่เขาสอนแล้ว มาหลบก่อนคนไม่ทำหลบคนไม่ทำหลบก่อน
เฌอเบ็ทหลบก่อนนะลูก
ตัวนี้จะเป็นคอนเซ็ปต์นะคะจะใช้ในเรื่องการเก็บวัสดุการปลูกต้นไม้นะคะในโหลขวดนะคะ ตัวนี้จะเป็นหินภูเขาไฟจะช่วยเรื่องเก็บความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น spider moss หรือว่ามอสแห้งหรือว่ามอสที่ตายไปแล้วก็ ช่วยเก็บความชุ่มชื้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นดินหรือว่าขุยมะพร้าวจะช่วยหล่อเลี้ยงต้นไม้ให้เจริญเติบโตนะคะ ตัวนี้จะเป็นหินสีจะช่วยในเรื่องการตกแต่ง ความสวยงามในโหลขวดนะคะขั้นตอนแรกก็ให้ตักอันนี้เก็บช้อนนะคะ ตักได้เลยค่ะ
ทำได้เลย
นี่ค่ะตักหินภูเขาไฟนะคะ เก็บช้อนค่ะ
ไฟกระพริบต้องไปใส่
ป๊าป๊าแล้วจะเอา
นับด้วยนับด้วยนับด้วย
ป๊าแล้วจะเอาตุ๊กตา
ไม่เดี๋ยวค่อยทำตามเขาบอกก่อนลูก จะเอาแต่ตุ๊กตาไม่รู้อันนั้นมันเสียตังค์เพิ่ม7ช้อนแล้วตักไม่เต็มช้อนนั่นน่ะ นับดีๆ
โดนบ่นตลอดเลย
หนึ่ง
เดี๋ยวพี่ขอเติมหินภูเขาไฟก่อนนะคะ
สอง สาม
กี่ช้อนพ่อเอ็ม
7
ออมเล็ตดูตัวอย่างข้างๆได้นะลูกเนี่ย
ตักให้มัน ตักให้มันเต็มช้อนหน่อยลูก
เสร็จแล้วไงต่อ
แล้วไงต่อพ่อเอ็ม
เดี๋ยวให้พี่เขามาสอนเราก็
ต่อไป7ช้อนแล้วเนาะ ใส่อีกค่ะ
ดูน้อยๆไป
ใส่อีกประมาณ3ช้อนค่ะ ตักเต็มช้อนเลยนะ
เออ โอเค
พอค่ะทีนี้ แล้วก็ใส่หินนี้ก็7ช้อนเหมือนกัน เลือกรวมกันได้หมดค่ะ
แต่งสวยๆนะ
ผสมกันได้ค่ะ
อยู่ห้ามเอาโดดอะไรทำอะไร
เอาวันไหนดีอ่ะ เนี่ยนี่ก็สวยนี่ก็สวย
เอาเล็กไปปะ แล้วแต่ชอบ
อันนี้เขาไม่ใส่ที่หลัง อันนี้
ระวังมันหกโดนคนอื่นนะลูก มือลองนั่นแหละ แต่ว่ามีคนนั้นมีอะไรทำแล้ว จัดของเขาสวยๆเหรอลูก จัดสวยไหม ออน
ทำไมมันไม่เต็มอ่ะ
เขาบอกกี่ช้อน
ก็ไอ้เจ็บ
แล้วมันตักไปกี่ช้อน
หนึ่ง
แล้วเขาให้ตักกี่ช้อน
เจ็บ
เออแล้วมันจะไปเต็มได้ไง เอาหลายสีก็ไม่สวยนะเอาเรียงดีๆนะ
สอง เอานี่สามช้อน
แล้วแต่
เดี๋ยวต่อไป
ลูกเอาจินตนาการของลูกเอาเลยไม่ต้องมาถามป๊าป๊า
อันนี้สองช้อนแล้ว สาม สี่
เอาแต่สีนี้เหรอ
เอ้ย อุ้ย สี่ สี่แล้วห้าห้าอันนี้ห้าเฮ้ยอันนี้สี่อยู่สี่อยู่
เป็นไรพูดอยู่คนเดียว <laughs>
อย่าให้หกโดนอันอื่นนะมันเละนะ
เฮ้ยเอาจะเป็นมดนะคะ
เขามอสมาให้แล้ว ค่อยๆค่อยๆเอาเลยอย่าลนลูก ไม่ใช่ไปอย่าไปจับลูกอย่าไปจับ
ค่ะ
ออมเล็ตต้องมีศิลปะมีการเอียงเฉียงบ้างได้หมดนะลูกนะ อย่าไปขุดโดนข้างล่างนะ ข้างล่างมันเป็นผาแล้วหินภูเขาไฟอ่ะ รีบๆทำลูก
ได้กี่ช้อนนะคะ
อันนี้ได้ห้าช้อนแล้ว
เอาใส่อีกค่ะ
ของเฌอเบ็ทไม่เอาลูกเฌอเบ็ท ไม่เอาวาง
โอ้โห
ไม่เป็นไรค่ะ
ใครไม่เล็งดีๆนะลูกเล็งดีๆสิลูก
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่ทำความสะอาดเองทำความสะอาดเองค่ะ
เอาเลยเอาหินภาษาจีนได้ไหม
ฮะ
เอาสัก2-3 เม็ดพอไม่ต้องเยอะกระจายกระจายไป ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะพอแล้วมั้ง
เชอเบต
พอยังครับ อ่ะ พอยังถามพี่เขาดิว่าได้ยัง
ได้แล้วค่ะก็ใส่สไปเดอร์บอลนะคะทีนี้ เอาคอนเซ็ปต์อีกค่ะจะได้ง่ายขึ้น
โอ้ อ๋อ อันนี้เหมือนปลาหมึกฝอยนะแม่อุ๊
เออหิวเลย
ทำไมไม่เอาบนๆอ่ะลูก
นี่เหรอใส่เลยค่ะใส่เยอะเลยนะคะ
โอเค อย่ากดเบาๆสิมันก็ทะลุลงไปในหินลูก
เดี๋ยวมันก็ยุบลูกโดนน้ำอ่ะ
ไม่ต้องไปกดมันเยอะลูก
ใส่ ใส่ทั่วบริเวณโหลขวดเลยนะ
ให้ทั่วเลยใส่เนี่ย โอเค
โอเคทั่วค่ะทีนี้ หยดน้ำใส่นะเพื่อที่เราจะได้กดง่ายขึ้น
หยดน้ำแล้ว เราให้ทำอะไรกันแล้ว ลูกหยดน้ำก่อนเขาให้หยดน้ำหยดน้ำก่อน
หยดน้ำให้ใส่เยอะๆเลย
หยดน้ำก่อน
ไปถึงไหนแล้วพ่อเอ็ม
นี้
ทำเป็นเนินได้ไม่ต้องเท่ากันอ่ะลูกลองเรียงดู ค่อยๆนะดีเดี๋ยวมันหกนะลูก เพิ่งเขี่ยอย่าเพิ่งเขี่ยตักก่อนแล้วค่อยเขี่ยทีเดียว
ผักวางก่อน
ใส่ด้านบนอีกนะคะใส่ด้านบนอีก
บ้างออมเล็ต พ่อเอ็มว่าจะสวยไหม ออมเล็ต ต้นไม้ไม่ตายก็
ไม่รู้ว่ามันจะตาย
ตั้งใจหน่อยดิ
ใหญ่ไหมอ่ะ
นี่ค่ะใส่ก้อนนี้
เล็กๆอ่ะเอาเข้าให้ได้อ่ะลูก
แม่อูลองส่องเข้าไปข้างในเริ่มสวยแล้วเห็นไหมเริ่มสวยยัง
ไม่ไหว
เห็นไหม เริ่มสวยแล้วเห็นไหม เห็นไหม ฝีมือออมเล็ตเนี่ยลงมอสอีกไหม เนี่ยลงตรงซอกหินเนี่ยเนี่ยอันเล็กๆอ่ะ
มันยังมีพื้นที่ดำๆอยู่เลยอ่ะลูก
เออตรงซอกหินเล็กๆเนี่ยข้างนู้นข้างนู้น เออ
5 บาทนะป้า
ก็ไม่เกิน20ไงเขาแถม1ชิ้น
20 บาทอ่ะ
ก็ไม่เป็นไร
เนี่ย หนาวเลยนะ
เยอะเลย
มันไม่มีอัน5 บาทเลยนะ
ไม่เป็นไรลูกเขาให้ไม่เกิน20ไง
งั้นจะเอา10 บาท2ตัวก็ได้เอา10 บาท
สวยไหมพ่อเอ็ม
ดีนะ
ไม่หมายถึงแม่โออะ
ฮะ
หมายถึง
ไม่สวย
ไม่สวย
แต่น่ารัก
มันก็เอ็มเข้าที่แล้วเอาตัวไหนเดียว
5 บาท
5 บาท
ค่ะ
ไม่เอาไม่เอามันใหญ่ไปมันใหญ่ไปเอาตัว10 บาท2ตัวก็ได้ลูก
เอาที่ลูกเลือกอ่ะ
20 น่ารักไม่มีขาย20 20พี่เขาให้20ถึงไม่มีภาษาน้อยมันก็ดี นี่แม่อ้วนนี่แอบดีนะ
เอออันนี้สวยอะออมเล็ต
นะ เออมันเข้ากับตรงนี้มากเลยหาที่วางดีๆให้มัน อันนี้แกไปเลยลูกไม่สวย
แต่ดูนี่ดิน่ารักอ่ะ
นะคะ
ใหญ่ไปว่าพ่อเอ็ม
แบบสูงไปอ่ะวะมันต้องแบบโหตรงเนี้ยอ่ะ
แม่อูปิดคลิปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ยังไม่ลงตัวอะไรสักอย่างเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
อ๋อใส่ได้อยู่
นี่ออมเล็ตพอแล้วนะแค่นั้นแล้วลูกพอแล้วไป
ผู้สาวบ้าง
ไม่ใช่แบบไม่รดน้ำแล้วลูก
เอ้า
ใส่ได้ไหมคะตัวเล็ก
เอาประสาทไว้ไหน